รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีแฟนๆหมากรุกไทยทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel แดง เอ ไอ ขาวผู้เล่น PlayOK และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ จะเราไปศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทย สไตล์ เอ ไอ พร้อมกันเลยครับผม ผู้เล่น PlayOK เปิดหมากขึ้นมาด้วยเบี้ยหน้าเม็ด มาคู่นี้จะใช้รูปไหนมาสู้กัน เดินเม็ดขึ้นมาประจำการ เอ ไอ เดินขุนก่อนเลย ปูเป็นเบี้ยคู่ขวา เลือกใช้สายเหนียวมาสู้กับ เอ ไอ เอ ไอ เดินม้ามาตำแหน่งนี้ เอาละหมากขาวพร้อมกว่าครับ เอ ไอ ไม่สนครับ เดินริม ดูโครงสร้างเบี้ย เอ ไอ ดูว่าจะมาไม้ไหน เลือกใช้สลับขวามา อย่างนี้ก็โดนค่อมสิ เอ ไอ ดูว่า เอ ไอ เขามีแต้มอะไรซ่อนอยู่จังหวะนี้ กินเลยครับ อ่า มาดูแผนร้าย เอ ไอ กัน กิน โอ้โห ใช้มาฟาดเลย เรียกว่ากระชากคอเสื้อมาถามหาเรื่องเลยครับผม อ่ะ ไม่แลกครับ ไล่ เอ ไอ ทำไงเขาไล่ โอ้โห ไล่กัดเลย เอ ไอ อ่า เรียบร้อยครับผม เอาละ โคนจะเสียหลักหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะนี้ เสิร์ฟม้าขึ้นมา หมากแดงพร้อมละ เอาครับ ทางเม็ดสวยงาม สวยใช่ไหมอ่ะโดนแทงไปทีหนึ่งซิ จะไปไหน โอ้โห ตบไฟเลี้ยว แทงโคนเลย สวน โอ้โห โคนก็ดุเหลือเกิน โคนหรือเสือ แม่ ไม่มีกลัวเลยครับ เอาละ แต่ว่าโครงสร้างอาจจะมีปัญหาครับ สำหรับเบี้ยสูงตัวนี้ ดูครับ เดินม้าไป จับกินแบบง่ายๆเลย อ่ะ ต้องยอมครับ จังหวะนี้เปิดเบี้ยริมขึ้นมาเพื่อระเบิดหน้าขุนแดง เอ ไอ ทำไงไม่สนครับผม กินไปก่อน โคนขาดใช้เรือผูก โอ้โหโดนเสียบ <laughs> น่าจะเริ่มเสียหลักแล้วครับสำหรับตำแหน่งโคนขาวที่ปีกซ้ายอย่างนี้จะถอยหรือจะสู้ดีสู้เลยแอดโอ้โหเดินหน้าข้ามมัน เอ ไอ หลบมาเนี่ยครับผม อืมผิวไหวดังสายน้ำจริงๆสำหรับม้าแดงตัวนี้ ช็อตนี้ครับผมอาโยกเรือมานี่ครับ ดูว่าจะทำอะไร ช็อตนี้ เอ ไอ เดินขุน โอ้โหค่อนข้างที่จะตึงมือนิดนึงครับ เบี้ย เอ ไอ ยังไม่หมดเลยครับผมนะยังอยู่เต็มเลยครับผม ดูครับเนี่ยเจอกองทัพเบี้ย เอ ไอ อยู่ครบแปดตัวเลย บุกโคนขึ้นมา ดูว่าจะกระเทาะ กำแพงเมืองจีนของ เอ ไอ เข้ามาได้ยังไงครับอ่ะไล่ม้า โอ้โหม้า เก่งหน้าสู้หมัดเลย สวนครับผมโอ้โหเรามีเบี้ยจะกลัวทำไมครับช็อตนี้ โอ้โหเราเบี้ยนี่ใครเล่นเก่งก็ถือว่าน่ากลัวครับในหมากรุกไทย กินเลยครับผมช็อตนี้อือช็อตนี้ น่าศึกษาอย่างยิ่งครับเชิงเบี้ยหาดูได้ยากจริงๆหลบครับลุกเราก็หลบ ช็อตนี้เกาะกิน ยังเหนียวอยู่อ่ะ จังหวะนี้อ่ะโจมตีครับต้องทำลายกำแพงเมืองจีนของ เอ ไอ ให้ได้ครับ กิน ขุนนี่ยังกับอยู่ในตู้เซฟเลยครับผม จะฝ่าดงเบี้ยมายังไงเนี่ยหมากขาว เดี๋ยวเรามาดูกัน ช็อตนี้ครับผมโอ้โหอยากกินเหรอเอาไปครับ เรือแสนแสบมาแทนครับผมเอาไหมเอาสิครับผมโอ้โห ฟาดลุกเข้าไปช็อตนี้ จูบเลย โอ้โหมากินตัดเบี้ย เรียกว่าเส้นเลยช็อตนี้ จับม้าเออจับเรือฟาดไปทีหนึ่ง ไอ้กลัวไหมหลบมาตำแหน่งนี้ด้วยโอ้โห ดูครับเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนก็ปลอดภัยเดินโคนอัดเข้าไปลุก หลบมานี่ครับผมยังเหนียวอยู่ ช็อตนี้ตบไฟเลี้ยวโคนลุกไปอีกทีหนึ่งสิ อ่ะหลบจน หลบก่อนครับผมช็อตนี้ยังหลบได้อยู่โอ้โห เอ ไอ ตาม ตามเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยครับผม จังหวะนี้อ่ะเลี้ยวเรือมานี่ เอ ไอ หงายเบี้ยซ้ำไปอีก เออเอออะไรเรือ คิดว่าจะไปไหม <laughs> ไม่ไปครับผม มาแล้วครับผมตัวประเด็จศึก เอาละ โอ้โห ต้องมอบตัวเลยครับสำหรับขุนนะ ลุกไปทีหนึ่ง ดูครับเนี่ย ความโหดร้าย เสียบอีกลุกไปทีหนึ่งโอ้โหมอบตัวเลยช็อตนี้ครับอยู่หมัดเลยสำหรับขุนขาว น่าศึกษามากครับโครงสร้างเบี้ยในกระดานนี้โครงสร้างในการบุกใน อี พี นี้นะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณ พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยฝากกดติดตาม เจอกันใน อี พี หน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน